สวัสดีทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะคะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงให้แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับจิ๊บ รบกวนนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่จิ๊บนะจ๊ะ สี่สิบห้า นัดหมายเวลาดูดวงส่วนตัวกันได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นี่คือคำเตือนก่อนดูดวง อย่าเพิ่งรีบเอาไปตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะนี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ หรือเรื่องราวอาจจะสลับกัน หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคุณเพียงแค่นิดเดียวก็เป็นไปได้สำหรับคนที่มีความสุขดีอยู่ ชีวิตก็จะยังมีความสุขดีอยู่ แล้วก็ถ้าหากว่ามีปัญหา ก็มีแนวโน้มว่าจะมีปัญหาตามที่ไพ่บอกนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน มาถึงเวลาแล้ว ไปดูดวงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนู วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงเรื่องการงาน การเงิน โชคลาภให้กับคนราศีธนูนะคะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ ชาวราศีธนูทั้งหลายนะคะ คนที่เกิดในราศีธนูคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมค่ะ ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ มาดูกันว่าการงานของคนราศีธนูในเดือนมีนาคมนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง มีคำเรียกร้องเข้ามาอยากรู้เรื่องการงาน การเงินแล้วก็โชคลาภนะคะ วันนี้ทำคลิปให้แล้วนะคะ มา มาดูเรื่องของการงานกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นภาพรวมให้ตรงนี้นะคะ ไพ่ภาพรวมเผื่อใครอยากจะรู้นะคะอ่ะไพ่การงานของคุณนะ ชาวราศีธนูในเดือนมีนาคม ไพ่บทสรุปก่อนเลยดีมากๆเลย เป็นไพ่เก้าเหรียญนะคะ ซึ่งไพ่เก้าเหรียญเนี่ยมันบ่งบอกว่าคุณเป็นคนมีประสบการณ์ในการทำงาน ใครๆก็ค่อนข้างรู้อยู่แล้วว่าคุณมีความสามารถในการทำงานสูง และคุณมีประสบการณ์ในการทำงานนะคะ แต่ว่าไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดค่ะ ไพ่สิบไม้เท้าเลย บ่งบอกว่าไพ่สิบไม้เท้าหมายความว่าคุณมีภาระในการทำงานเยอะ คุณค่อนข้างเป็นคนเก่งมีประสบการณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานจิปาถะมันมารอบตัวคุณเลยค่ะ สิบไม้เท้ามันหมายถึงว่า การงานของคุณเนี่ยมันไม่ใช่เป็นงานที่ทำรูปแบบเดียว เหมือนเจ้านายโยนทุกๆงานมาให้คุณ ทั้งที่คุณใช่หน้าที่โดยตรงหรือไม่ใช่เขาก็โยนมาให้เพราะคุณมีประสบการณ์ในการทำงานสูง เรียกว่างานรอบตัวคุณทำได้หมดและเขาก็เลยโยนมาให้คุณทำนะคะ ชาวราศีธนูเรียกว่างานหนักหน่อยนะคะ เพราะว่างานรอบตัวคุณมีความสามารถเยอะเขาก็เลยเอางานทุกสิ่งทุกอย่างที่ใครทำไม่ได้หรือทำได้แต่คุณทำได้เขาโยนมาให้คุณหมดเลยในเดือนมีนาคมเป็นลักษณะนี้มี The Death ด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัว The Death อยู่ใน ตำแหน่งของสภาพแวดล้อมใกล้ชิดติดตัวแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะจบงานบางงาน จบในที่นี้เนี่ยอาจจะหมายถึงการที่จบโปรเจกต์หรือเลิกทำงานบางงานก็เป็นไปได้ คือมันจบแล้วอ่ะมันไม่จำเป็นต้องทำแล้ว เดี๋ยวไปเริ่มต้นงานใหม่แบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ เพราะดูในไพ่แล้วเนี่ยดูเหมือนกับว่า เอ่อ วี่แววของการถูกไล่ออกลาออกยกเลิกงานไม่มี มีแต่ว่างานนั้นมันจบลงแล้ว คืออาจจะจบโครงการเปลี่ยนแปลงลักษณะงานไปทำงานรูปแบบใหม่ เพราะมันจบไปแล้วในงานนั้นมากกว่านะคะ แล้วก็ไพ่ตัวตนของคุณเป็นไพ่สองเหรียญ แปลว่าการทำงานของชาวราศีธนูนะคะ เวลาไม่ค่อยมีค่ะ ต้องทำหลายอย่าง เวลาต้องเอาไปทำตรงนั้นทีตรงนี้ทีตรงนู้นทีเต็มไปหมด ชาวราศีธนูต้องแบ่งเวลาดีๆนะคะ ดูเหมือนว่าเวลาไม่ค่อยมีเพราะงานคุณเยอะมาก ลักษณะของการทำงานของคุณไม่ได้เป็นการทำงานตัวคนเดียวนะคะ เป็นการทำงานที่จะเจอลักษณะการทำงานที่จะต้องทำกับผู้อื่น ต้องปรึกษาหารือกันกับผู้อื่น เพื่อที่จะให้ได้เนื้องานนั้นมานะคะอ่ะถือว่าไม่แย่นะสำหรับการทำงานของชาวราศีธนู เอ่อ เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จด้วยเพราะว่าไพ่เก้าเหรียญมันบ่งบอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จในการทำงาน เพราะคุณมีประสบการณ์ในการทำงานแต่ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่างานถาโถมเข้ามาเยอะอาจจะไม่ค่อยมีเวลานะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นงานที่จะต้องติดต่อสื่อสารกับคนหรือพูดคุยปรึกษาให้คำปรึกษากับคนด้วยนะคะ ดูสิคะไพ่ค่อนข้างออกมาใช้ได้โอเคนะคะ ถือว่าไม่แย่ให้คะแนนนะ ถ้าเป็นจิ๊บให้คะแนนคือเป็นระดับ B เออประมาณ B แต่ว่ามันเหนื่อยหน่อยแค่นั้นเองนะคะ งั้นมาดูเรื่องการเงินของชาวราศีธนูกันต่อ คนราศีธนูการเงินในเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ภาพรวมขึ้นมาให้ตรงนี้นะคะ ไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดเป็นไพ่ Queen of Wands ไพ่บทสรุปเป็นไพ่ Queen of Pentacles แค่สองอันนี้ก็บ่งบอกว่าการเงินของคุณค่อนข้างดีในเดือนมีนาคมนะ ดีใจด้วย การเงินของคุณไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นราชินีถือเหรียญเลยแปลว่าถ้ามองผิวเผินดูเหมือนคุณมีความสุขมากรวยเก่งสวยอะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นผู้ชายก็คือเพียบพร้อมค่ะ มือถือมีรถยนต์มีบ้านมีรถมีอะไรประมาณนี้ บอกได้เลยว่าการเงินในเดือนมีนาคมของคุณค่อนข้างดีเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเกือบจะน่าจะ A บวกเลยแหละอะเพราะว่าการเงินของชาวราศีธนูนะ ราชินีถือเหรียญเป็นราชินีแล้วยังถือเหรียญอีกราชินีมีเงินพรั่งพร้อมขนาดไหนน่าจะรู้ดีนะ แปลว่าการเงินของคุณค่อนข้างดีมากเลยค่ะ แล้วก็ยังมีเงินที่หลั่งไหลเข้ามา เพราะว่าการทำงานในหน้าที่ของคุณ งานที่คุณมีประสบการณ์ งานที่คุณสมควรที่จะได้รับเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เงินที่เข้ามาในช่วงนี้เป็นเงินจากการทำงานนะคะ ชาวราศีธนูซึ่งมีเข้ามาเรื่อยๆเลยนะ เพราะว่าคุณเป็นราชินีถือเหรียญ เป็นเงินที่เข้ามาในลักษณะของการทำงาน แต่แถมไว้นิดนึงว่าการเงินนะ ถ้าเป็นผู้หญิง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะ ติดต่อกับผู้หญิงแล้วได้แล้วประประสบความสำเร็จ เรียกว่าคุณเป็นผู้หญิงไปติดต่องานกับผู้หญิงก็จะประสบความสำเร็จแล้วได้เงิน ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ติดต่อกับผู้ชายคุณจะได้เปรียบทางการเงิน ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะจำไว้นะแล้วคุณไปติดต่อกับผู้หญิงคุณอาจจะ เสียเปรียบทางการเงินเล็กน้อยนะ อันนี้เป็นข้อระวังนิดเดียวนอกนั้นดีงามค่ะ ให้เน้นว่าชาวราศีธนูนะให้ถ้าติดต่ออะไรเกี่ยวกับเงินเงินทองทองช่วงนี้ให้ติดต่อกับผู้หญิงในเดือนมีนาคมนะคะ และแถมไพ่ตัวตนค่ะ เป็นไพ่ Page of Wands ซึ่ง Page of Wands เนี้ยมันบ่งบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับการติดต่อเกี่ยวกับการได้เงินเข้ามาแบบเล็กๆน้อยๆ อาจจะเป็นช่องทางออนไลน์ หรืออะไรก็ตามที่กระชับฉับไวไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ตั้งใจแต่นั่นแหละมันจะทำให้คุณได้เงินนะคะ การติดต่อสื่อสารมีช่องทางมีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาใหม่ๆในเดือนนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ตัวคุณเองไม่ว่าอย่างไรก็ตาม คุณยังรู้สึกว่าคุณยังต้องประหยัดอยู่เหมือนคุณต้อง save อยู่แม้การเงินจะขยับดีขึ้นแต่ช่วงนี้ยังต้อง save ยังต้องประหยัดมัธยัสถ์อยู่ในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวราศีธนูเรียกได้ว่า มีช่องทางการเงินเพิ่มขึ้นมา เล็กๆน้อยๆนะคะ โดยเฉพาะออนไลน์จะดีมากสำหรับชาวราศีธนู งั้นมาดูกันต่อว่าชาวราศีธนูโชคลาภเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ภาพรวมขึ้นมาให้ตรงนี้แล้วนะคะ ไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดนะ เป็นไพ่สามเหรียญ สามเหรียญแปลว่าโชคลาภคุณมีนะ ชาวราศีธนูในเดือนมีนาคมนี้ โชคลาภมีแต่มาในลักษณะของการที่เกี่ยวข้องกับงาน งานที่คนอื่นทำแล้วได้แค่สิบบาท แต่คุณอาจจะทำแล้วได้ร้อยบาท เพราะว่าไพ่สามเหรียญมันบ่งบอกว่างานที่คุณทำออกไปคนอื่นน่ะได้อีกราคาหนึ่ง แต่คุณได้ราคาสูงกว่าคนอื่น ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะ คุณมีโอกาสได้โชคลาภจากการทำงานหลักของคุณ แล้วมันอาจจะส่งผลมาทำให้คุณได้รับงานอื่นๆ และงานนั้นค่อนข้างมีราคาสูงกว่าคนอื่น นี่คือโชคลาภของคุณในเดือนมีนาคมเป็นลักษณะนี้ แต่กว่าจะได้มาบอกเลย มีไพ่ห้าดาบเป็นบทสรุปมันแปลว่าคุณจะต้องมีคู่แข่งและเหน็ดเหนื่อยนะคะ เรียกได้ว่าไม่ได้โชคลาภหรือได้เงินมาง่ายๆ ต้องเป็นเงินจากการทำงาน แล้วก็เป็นเงินที่คุณต้อง มีคู่แข่งทำให้คุณเหนื่อยหน่อยอะอะเรียกว่าอย่างนี้ แต่ผลตอบแทนมันดีค่ะ เพราะได้เงินสูงมากกว่าคนอื่น และคุณจะไม่ค่อยมีเวลานะ ช่วงการเงินช่วงนี้ เรียกได้ว่าโชคลาภลาภลอยไม่มี แต่มีจากการทำงานและได้ราคาสูงกว่าคนอื่น เพราะเป็นคนมีความสามารถนะคะ ชาวราศีธนูน่าจะพอใจขึ้นนะในเดือนนี้รู้สึกว่าจะขยับดีขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ขอบคุณค่ะ